ป่วยเลย
บางคนก็มองไงก็หัวเราะ
ขาดอยู่เลย
ไม่ใช่หัวเราะแบบมองแบบ
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พาไปเดินที่ไหนกันคะเนี่ย
แต่บางคนก็มากับครอบครัวเขาช่วยไม่ได้ไงบางคนก็เนาะที่เขาเป็นไงจ้ะ
มันจะพาออกกำลังกายค่ะ มา
ออกกำลัง
เออ
เดินย่อยอาหารนะคะตาย
กายนะคะยินด้วยอาหาร
มัน
แล้ว
เข้าป่านะ
เป็นแค่ถนนใหญ่
ปลั๊ก
คะ
แต่นอกจากถนนไงก็บลองโทรหาแท็กซี่
ด้วยนะ ทำไมปลั๊กมันน้อยจังเธอ
เออ
ไง
ใช่ดูสิ
ไม่ใช่หลังบ้านน้องแมวเหรอเนี่ย
ที่มันแท็กซี่มันอยู่ในป่าดิ
ไม่รู้ เออ น่าจะใช่อ่ะ
ใช่ไหม
พาเดินเข้าป่านะคะ
วันนี้มาเดินย่อยอาหารค่ะ
คนสี
มันเดินย่อยอาหารใช่ไหมคะนี่นะคะป่านะคะป่านะ
แล้วที่แม่จะมาทำ แม่เราต้องทำอย่างนี้กันว่ะถ้าเจ้ากัน
เออเออ
รอบนอกนะคะ
ไอ้แต่ไอ้อะ
เพื่อนล่าก็ไปเดินเพื่อนล่าไปยืนไปเดินนู่นไปเพื่อนล่าไปทำวีดีโอไปยืนอยู่หน้าเพื่อนเลยทำวีดีโออย่างนี้ค่ะจะได้เห็นที่
อันนี้แม่อันนี้อะไร
เออ
อันนี้มันไม่กินได้ไหม
โอ้สีสวยจังเลย
บอได้กินมาแล้ว
กินไม่ได้ กินไม่ได้
อันนี้เหมือนมีลูกไว้นวดเป็นแมว
ลูกเมีย
ที่เห็นเขาเอาไปจัดใส่ช่อดอกไม้ขายอ่ะใช่ไหม
เออเออเออ
อืม
เนี่ยเขาไปเสียบเสียบเสียบใช่ไหม
แต่กินไม่ได้
ใช่
สีสวยมากเลยอ่ะ สีส้มสวยมากเลยสดมากเลยอ่ะ
แมวเดินข้างหน้านะคะ แมวนะคะ
แมว
ขมุนะคะขมุ
ขมุลงดอย
ขมุนะคะ แมวมาจากไหนคะ
มีเรา
มาจากพะเยา
มีมีเรามาแจมด้วยคนหนึ่ง
เวลายังไง อันนี้เขาไปเนี่ยน้ำเออ
ดำไหมเนี่ยโอ้นี่ไง
อ๋ออันนี้เหรอ
นี่ไงรุ่นเดินนี่ไงนี่ไง
โฮลุนเดอร์ เออโฮลุนเดอร์ นี่เขาไปทำน้ำซับนะ
ที่เขาบอกว่าเป็นยาแก้ไอใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ไปกันน้ำ
เออ ใช่
มันมีทำให้ให้อยู่สองขวด
อุ้ยมาเอา
พากันเดินเข้าป่า
เที่ยงผสมน้ำ
ไปไป
นะคะ ตอน
โซดา
สนับเออ
นี้
ไปสนับไปสนับ
พี่ออยมาเอาไหมบอกให้ป้านีมาเอาเนี่ย
เนี่ย
เอ้า มัน มันต้องไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
มันต้องสุกก่อนไม่ใช่เหรอ
มันต้องสีดำก่อนสีดำ
ต้องให้มันดำก่อน
เอาไปดำ
นี่นี่นี่กินได้เนี่ย นี่ลูกอะไรเนี่ย
เออ
กินได้กินได้
ลูกอะไรคะ
กินได้ไหม
กินได้
กินได้กิน
ได้
เขาไม่เยี่ยวใส่เหรอ
ได้
ไม่แล้วก็กิน
ก็กินข้างบน
อ้าว
ข้างบนสิ
จี เอ้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแอน
อันนี้เขาเรียกอะไร บลอมเบียเลย
พี่อรัน
บอมเบียเลยนะของป่าใช่ไหมบอมเบียเลย
ใช่เหรอ
เออ
ป่าใช่ไหม
อ๋อเหรออู้
เออใช่ใช่
ชิมดูสิมันเหมือนในลูกมัน
ได้แต่กะกินนั่งบน
มันเหมือนลูกไอ้นั่นบ้านเราไหมอ่ะ
โอ้นี่ไง
ลูกเอ่อต้นหมอนไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละลูกเหรอ
มันมี มันมีคล้ายๆแต่บอกกับมาใส่
อืม
อันนี้มันลูกเล็กแต่บ้านเราลูกใหญ่
มัน อ๋อเหรอ
กินได้นะคะ เดินเข้าป่านะคะ
โอ้ยเหมือนมันเมาอ่ะเดินไม่ถูก
เอาเหมือนจะเมาใช่ไหม
เมาแล้วใช่ไหม
ถ้ากินอีกนี่อ้วกแตกแน่เลยเพราะไม่มีที่ยัด
เอามีดมากันหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายทำไมสวยจังเลยดอกอะไรเนี่ย
ดอกอะไรก็ไม่รู้
ดาวเรืองไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมมัน มันทำไมใบเหมือนดาวเรืองจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม เออ ไม่รู้เหมือนกัน เออสวยว่ะ
เนี่ยเนี่ยเอาไปใส่แก้กันได้ไหม
เอาไปใส่ใจกันแล้วเด็ดไปสิเพื่อนรัน
เด็ดไม่ได้เหรอเขาไม่ว่าเหรอ
เขาไม่ว่านเป็นของป้า
เหรอ
เออ เนี่ย
ไปได้
เพื่อเราสิเราไม่กล้าว่ะ
เอาเด็ดไปสิเนี่ยมันอยู่ในป่าข้างป่าเนี่ย
ไปได้ไม่เป็นไรเขาเขาไม่ว่า
อ่ะ
ปาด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 ดูเพื่อน
สวยงาม
ขาไป
โอ้ นี่ไง
ปื๊ดตัวปาดตัวปื๊ดตัว
ขาไปอย่างเดียว
อันนี้คือเขาปลูกไว้แน่ ๆ เลย
ใช่ไหม
ถ้าไป
อันนี้คือเขาปลูกไว้
ถึงว่าเราที่เจ้า
เนี่ย
ไม่ไม่หรอก
ไม่ออกมาใส่
อันนั้นน่ะมันคือเขาปลูกไว้อันนั้นน่ะปลูกไว้
ของป่าหรือเปล่า
มันพ่วงมาเนี่ย
น้องแววเก็บสิ
อร่อย
น่ะเห็นไหมอุ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว
แต่มันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ขึ้นไปอย่างเดียวไปบนดอยอย่างเดียว
นี่เพื่อนแม่ดูสิ
อืม
สวยอ่ะ
เออ เอากินให้ดูหน่อยสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกหม่อนบ้านเราเหรอ
แต่ถ้าตัวขึ้นก็
อ่ะอร่อย อร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะออกหวานหวานๆ
แต่ถ้าขึ้นเออ
อือหือ
เปรี้ยวๆ
แต่
อร่อย
อืม
อืมอร่อยนะเนี่ย
แต่
อืม
มันธรรมชาติเลยเธอ
แปดร้อยโล เออ
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม
กินแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ว่าถ้าหนูตะถ้าตายมันก็ตายไปแล้ว
เอาเหรอ
มันไม่เป็นอะไร มันป้อมเปียเลยเนี่ยธรรมดาน่ะเนี่ย
ต้มเปี๊ยะเลยใช่ไหม
มันต้องสีดำๆอ่ะ สีดำๆมันถึงจะอร่อยเออ
อร่อยอร่อย อันนี้อร่อย อร่อย มันมันมัน
เมื่อกี้ที่ดำๆมันอยู่ใช่ปะ
มันจะเป็นซับออกหวานหวาน
ข้างบ้านหนูก็มีแต่ไม่รู้มันจะออก
อืม
ๆอุ้ยถ้า
หรือเปล่า
บรรยากาศนะคะ
ไปต้มเอาน้ำมันไปผสมไอเนี่ยไปทำค็อกเทลก็อร่อยอยู่นะ
นี่นะคะบรรยากาศ
โรงแรมใจสิบสิบเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยไป จากปันไปเหลือร้อย
อ่า ดูซิ ดูซิ เออถ่าค่ะถ่านี่นะคะ
อร่อย
ดอกนะคะ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ สวยงาม
ขายาวๆตัวใหญ่แขนใจค่ะอันนี้ไม่เป็นไรเอออันเนี้ยเหมือนบ้าน อันเนี้ยเหมือนมอนเหมือนบ้านเราแต่ว่าบ้านเรามันจะเปรี้ยวไง
อร่อย อร่อย
อร่อยหวานกินไม่ได้แล้วเอากินไหม
ดูนู่นดูนู่น
นี่กับไปอย่างนั่น
หวานอร่อยมาก
เอาเอาเอา
น่ะแยมเนี่ยอย่าง
ระวังระวังแขน
เอาน้ำน้ำ
กินไม่ได้ละคันเอ่ะ
เคน
อ่ะ
พี่อรันกิน
คันมือ
ไม่ถึงอ่ะพี่อรัน
ทำไมอะคะ
ถึงไหม
เออ นี่ไง
ดึง
ไม่ถึง
ดำๆนั่นไง
ดึงดึง
ไม่ถึงอันนั้นน่ะเขาเรียกอะไรวะ
คันคันคัน
โอ้ย
เนี่ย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 คันพี่อ้อยและไอพีเอ็น
อืม
เออ
ระวังนะ
ระวังเบรนเนสเซอร์นะ
เออ
อืม
น้องโดนแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรมันเป็นยา
นี่ไง ดำๆน่ะ
โอ้
เออ นั่นกะ
ดึงมาเลยดึงได้ป่ะ
เออ นั่นน่ะ
ตึงพูดหน่อยมาโอ้
อร่อยอ่ะ
ดึงได้ป่ะล่ะ
หล่น
อ่ะ
นี่ไงนี่ไงใช่ไหม
เออได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละเลยโอ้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 
เออ
อุ้ย
แอนระวังระวัง
ทำไมมันสวยอย่างนี้ เขาปลูกไว้เหรอ
ขาระวังขา
อ่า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 
อุ้ยวันนี้มากินมามากินผลไม้ป่าค่ะ
โอ้ย ใช่ใช่
อืม
โอ้ดีจังเลยอ่ะ เดินมาก็ได้กินผลไม้
ขนาดอยู่นี่ตั้งสิบกี่กี่ปีแล้ว
ยังไม่ยังไม่ได้มากินเลยอ่ะ
นี่นะคะ
ไม่ยี่สิบปีแล้วเหรอ
เพิ่งมา
ว้าวสวยงามค่ะเอาเดี๋ยวก่อนนะคะ
สวยงามค่ะหวานนะคะหวานเจี๊ยบ
เนี่ย
ชิมดูค่ะพี่
แป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ลูกอันที่เราเดินผ่านมาที่มันสีส้มไหมน้องแวว
อ้าวชิมดูนะคะชิมดู
อร่อยค่ะ
ลูกเดียวกัน
หวาน
อร่อย
ใช่ไหม
เจี๊ยบเลยค่ะ
นะคะ อือหือ
ไม่เหลือง
มันยังไม่เหลือง
ไปค่ะ
แล้วเราจะไปด้านไหนอะคะ มันมีอยู่สองทางอะค่ะ
ไปทางนั้นไงก็กลับบ้านแววเลย
ไปทางไหนคะ
อืม
ไปทางนี้เลยถ้าถ้านี่จะกลับบ้านเลย
อืม
ถ้ารู้ไปไปโรงเรียนนี่เอออ้อมขึ้นมาบนก็กลับบ้าน
เออ ไป ไปทางนี้ดีกว่า
เดินทาง
ไปทางนี้
ไปได้สองที่
เดิน
แววอย่าเหยียบขี้ม้า
เกือบ
เกือบ
เนาะ
เกือบ
พูดแน่ๆเถอะเฮ้ยตกใจหมด อันนี้จะถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
เอาถ่ายนะคะก็จะได้คลิปหนึ่งนะคะ ต้องให้ได้แปดนาทีนะคะ
อ๋อคลิปนึงแปดนาทีเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องให้แปดนาทีนะคะ
มันหวานนะ.
หวานเลยเนาะพี่แอนเนาะ
หวานหวานเหมือนเหมือนมันจะสุกได้ที่แล้วเนี่ย
ข้าเจ้ากัดกัดนี่นะฮู้ก็
โอ้นี่ไงเนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่นี่เห็นไหม
เออนั่นไง
ไหนไหน
นี่ข้างบนเนี่ย
สวยนั่นสวยบน
เออ
เนี่ยข้าง
นั่นบน
มันลูกเล็ก
บนแขวน
โอ้มันยัง
เมื่อกี้มัน
อยู่
ไม่สุกนะ
ลูกใหญ่
เออ ใช่
โอ้น่ะร้านก็สูงจักใหญ่แล้ว
อืม
ฮะอ่ะ
เอาจะได้ละแต่ละคนนี่
โอ้ดูดูนี่กิ่งมันอะ ดูกิ่งมันอะ
เตี้ยต้นต้นเนี่ยอ้วน
ตา
โอ้
อ้วนเนาะ
เออ
ตอนแรกนั้นมันใช่ใช่ต้นดอกกุหลาบไหมเนี่ย
นี่ดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะ
กุหลาบป่า
ดอกกุหลาบป่า
อ๋อกุหลาบหิน
เออ กุหลาบหินแต่ไม่มีดอก อ๋อมีมีดอกสีชมพูเห็นปะ
สี
แดง
เคยเห็นไหม
ขาวๆอะ
ดอกมันจะเป็นออกสีชมพูอ่อนๆเหรอ
เออใช่ใช่
แต่หอมนะ
น่าเจออะไร
นั่ง
ที่นั่ง
ตามสบายเลยแอน ร้อนจะตาย
พักสักหนึ่งนาที
ใจ
ขอให้ได้พัก พี่ก็ว่ามันเป็นอะไรวิ่งไปทำอะไรไม่เป็นอะไรวะ
พอได้พัก เอาเอาไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งเรียงหน่อยสิ
เหนื่อยนะก็พักหน่อย
เอานั่งเรียงหน่อย
ไปนั่งเรียงซิเรียงตามลำดับความสวยเหรอ
เอานั่งเรียงหน่อย อ่านั่งเรียงหน่อย เอาออยไม่นั่งเหรอ มีขยะด้วย
สวยมาก มากที่สุด อันนี้ก็
มาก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 
อันนี้เปิ้นมาเข้าใจ เดี๋ยวมันจะถามนะว่าอันนี้สวยที่สุดเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก่อนนะ เออ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวถ่ายรูปเนอะแป๊บหนึ่ง
เอาไทย
ทำอะไร
ฉี่เหรอ
เขาดูเห็ด
สวยที่สุดก็
แววเข้าไปดูเห็ด
อันไหนยิ่งสวย
สวยมันบอกไม่คนอู้บอกอู้กัน
สุดสวยสวยที่สุด
สุด สุดสวยก็สวยที่สุดสวยที่สุด
อันนี้ตานี่เดินที่อ้วนเดินบ่แม่นน่ะ
สวยที่สุดดีกว่า
เขาส่วนมากเขาจะสวยเขาไม่พูดกันนะ
เขาจะไปแค่เขามาสวยเขาไม่พูดกันสวยเขาไม่ค่อย
สุดสวยสุดสวยพูดกันไม่ค่อยพูดนะ
คนสวยพูดอยู่แต่ว่าสุดสวยมันก็สวยที่สุดอีนะเออ
สวย สวยที่สุด
อ๋อตอนนั้นขอห้องอ้อยก็เตือนอ้อย
อ่า
พี่ร้านไม่เก็บดอกเหรอเมื่อกี้
มาจะได้ ก็เลยงงว่าไผ่สวย
เห็นดอกเออเก็บ
เออ
สวยเด้งมากัน
ไม่ไม่เอา
สวยงามพระรามเก้า
ไม่รู้เราให้เขาอยู่กับธรรมชาติ
ยังไงนี่ไงยังนะนี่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 พอเหอะเบลอย่าแย่งนกกิน
ตรงมือนี่
เอาเก็บไปเลย
ปล่อยนก
เอาเอาเอา
มัน
มาเดียว
เออ
เออเก็บไปเลยสีแดงๆลอง
เก็บไปเลย
อันนี้เหมือนงอกอ่ะใจกันนี่แม่งนี่นี่
ชิมเนื้อเอาเปรี้ยวก่อน กินอย่างเงาะ
เนี่ยสีแดงๆ
ฮะ
เงาะเยอรมันกินเลย
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไม่เอาหรอก
นี่ไง นี่ไง
ไอ้พี่อลันหนูช่วย ไม่เอา ยังไงนี่
นี่ไง
ไม่เอา
โอ้นี่ไง
พี่อลันพูดมาว่าเขาปลูกไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ปลูกมันออกมาธรรมชาตินั่นแหละ
เขาปลูก อืมนี่ฮะ
ต้นมันอ้วนมากเลยอะ
พี่รู้แล้วเวลาเขาทำไอ้น่ะอัญมณี
แยมไง
ที่เขาทำอัญมณีเป็นเป็นกระเป๋าต้องมาจากพวกนี้แน่เลย
โอ้เปรี้ยวมากเลยอะ
เอาอย่างสีแดงมาแล้วเอาสีดำๆกัน
แต่ก่อนอ้อยเก็บไปไหนเนี่ยมีแยม
ดำแต่มันดำบ่ออันนั้นน่ะ
เราขึ้นนี่ได้ไหมเนี่ยมันมีถนนน่ะ
มันได้ไปร้านเหยียบแววไงสามีแววอ่ะไปไหม
เอาเหรอ
จะไปไหน
มันมีถนนไงอุ้ย
มันไม่ถนน
อ๋อ
น้องมองนี่ เออก็นึกว่ามันมีถนนแล้วก็ไป
อ้วน
อืม
มันเอาขนมใหญ่ไง
น่ะอ้วนนะน่ะอ้วน
เออมา
อันนั้นแหละแววอันนั้นแหละแววแววแวว
ดูตาก่อน
เอาเองเลยเดี๋ยว บ่เสียดายเนาะแขนสั้นป๊าดเสียแลนดูดิ
ระวังหนามเนอะ
ภาษาภาษาภาษาไทยคุณเรียกว่าอะไร
ฮะ
ภาษาไทยเป็นห้องมาอย่าง
ห้องไอ้หยังอะ
เอ่อ
อืม
อะอย่างก่อนนี่
บ่แม่น
มากบ
บมไปเรื่อยบมไปเรื่อย
กบกะ
ฮะ
มามาคบมา
บอใจบอครบละ
ใจเนาะมาเออก็กินก็
บอมเบอรี่บ่
แต่กบแต่ไงก็กินก็
เออฮู้ฮู้จักก่ฮู้จัก
ไอ้ บลูเบอร์รี่
เออในแม่นก่อ
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่
แม่
บลูเบอร์รี่มันเปลี่ยนเกณฑ์เขาขมเขาไอ้ดำดำมาใจเออนี่มาใจ
สีม่วงม่วงสีม่วงม่วงเออ
มีถุงไหมมีถุงไหม
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
ลูกอะไรก็ไม่รู้นะ
เอาเอาเอากระดาษทิชชู่มา
ยิ้มแบร์
อันนี้อันนี้บอมบอม
บอมแบร์ไหม
เอากระดาษทิชชู่มา
บอมเบอร์รี่อันเนี้ย
นะ
อันนี้บอมเบอร์รี่
เออ น่าจะแม่นแววผัวเสื้อ
เออ
เดี๋ยวนะ
แล้วอะที่มันเป็นสีชมพูอ่ะ
เป็นผู้ไหน
สีแดงอะ
มันจะเป็นเหมือนกัน
ฮิมแบร์
ไม่ได้เอาถุงมาตัวเนาะ
นั่นน่ะใครจะไปคิดอ่ะ
ไออันที่เป็นแกน
ใครจะไปคิดว่ามันจะมีเนาะ
กลมๆนั่นคือไฮเดนแบร์หรือว่า
เออ
เออใช่ไฮเดแบร์กลมๆอ่ะ
ใช่ไหมเออ
ที่เขาไปเก็บตามต้นอ่ะไฮอันนั้นไฮเดแบร์
เอออันนั้นไฮเดนแบร์
แมวนะคะ แมวนะคะนี่มาแมวนะคะเนี่ย
อันสีแดงๆนี่เขาเรียกพร้อมแบร์เหรอ
อันนี้บอมบอมแบร์
นี่คำหมูนะคะ ใครรู้จักคำหมูบ้าง
แล้วก็ฮิมแบร์
ขมูก้อยกำลังจะตดนะ
โยฮันเนสแบร์ แล้วมีอะไรอีกเอฟแบร์
คำหมูนะคำหมู
แบร์สีชมพูเหรอ
เอาน้ำเกี่ยว
เอาแหวเอาเอาแหว
โอเคนะคะ
มันเรียกมันมีเยอะจังเลยวะกลัวร้อน มันมีไฮเดนแบร์มันมีไฮเดนแบร์
เอาใส่หมวกนี่อ่ะ
เอาใส่หมวกใส่หมวก
แล้วก็ไปซักนะ
เออ
เนาะ
โอ้ใส่เลย
มันยังแข็งอยู่ก้าไง
เอาเด็กมาเด็กมา
เอาไปกินกับน้ำปลาร้าไง
อืม มันยังแข็งอยู่อันนั้นก้า
อันนั้นมันร่วงแล้วนะมันสุกหรือเปล่า มันร่วงอ่ะ
มันบะซุก
เออ
ที่มันดิบๆอะอร่อยนะเหนียวกับบะพังเลย
อ๋ออ๋ออ๋อได้แล้วทำไมวันนี้เรามาเราโชคดีจังเลย
ที่สุกก็มีอ่ะ
ได้กินพร้อมแบร์ได้กินไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรวะ
โชคดีมีชัย
ผลไม้นะ
ผลไม้ป่านะคะ
มดมันมาขี้ใส่
ดีจังเลยอะอยู่ดีๆก็ได้
นกมันขี้แล้วมันตกใส่
ไม่ใช่เหรอคุณ
เขาเรียกอะไรนะภาษาดอย
ไม่ใช่
เฟรามัน
เขาเหม็นมันอัน
แล้ว
เพราะเหมือน
เดียวกันก็วะ
เพราะเหมือนจะกันใหญ่กว่านี่เฟรช
มันก็
มันจะเปรี้ยวถ้าขนม
เออแม่นละถ้าเฟรามันมันจะแก่นใหญ่
มันเขาจะแต่มันออกตามป่าเนาะ
โอ้ชิมเลยชิม
ดูมันสะท้อน ดูมันสะท้อนคนเนอะ <laughs> แสงมันสะท้อน
ไม่เปรี้ยวนะกินได้ไหมกินได้ไหม
มันเหมือนไอ้ลูกอะไรนะพุทราเห็นไหมไม่ใช่
อืม
คล้ายๆคล้ายๆเนาะ
ห่วน
ไม่กับ
ขา
เออ
ฝรั่งก็
โดน
ห่อนไม่ได้บอก
เหลือนะ พุทราเรียกว่าไอ้มะขามป้อมวะ ฮ้อนกับมองนะ
เปรี้ยวๆเหรอผู้ชาป่า
ออกเปรี้ยวๆขมๆ
ผู้ชาป่า
หวานๆ อืมพุทรา